ดวงนักษัตรตามตำราจีน ประจำเดือน 4 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 คนเกิดปีวอก ย่างเข้าสู่เดือนนี้ ดวงของคนที่เกิดปีวอกค่อนข้างผันผวนขึ้นลงไม่แน่นอน เนื่องเพราะประสบกับกลุ่มดาวร้ายที่โคจรเข้ามารังควาน สิ่งที่เคยดำเนินมาอย่างราบรื่นในช่วงเดือนที่ผ่านมา ระยะนี้จะมีโอกาสพลิกกลับ สถานการณ์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ทุกขณะ สิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้ คือการงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ คุณควรรีบลงมือสะสางงานให้เรียบร้อย อย่าปล่อยลากยาว ยิ่งลากยาว ยิ่งติดขัด อีกทั้งควรรักษาความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง เพราะจะเป็นยุทธวิธี ผูกมิตร ลดศัตรู ลดภัยขัดขวาง กลั่นแกล้งจากผู้อื่น หากมีอะไรเข้ามากระทบช่วงนี้ คุณต้องรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว จึงจะหลบหลีกภัยมืดได้พ้น จะอย่างไร พึงระลึกไว้เสมอว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าหวังยืมจมูกผู้อื่นมาหายใจ ด้านการงานต้องระวังผู้น้อยไปก่อเรื่องกับลูกค้าหรือหน่วยงานที่คุณมักต้องไปติดต่อด้วย ดังนั้นบางเรื่องที่มีความสำคัญ คุณควรต้องออกหน้าและดำเนินการเอง แต่อย่างไรหากเกิดเรื่องผิดพลาดเสียหาย ก็ไม่ควรเพิกเฉย หรือปล่อยปละละเลย เพราะจะเกิดผลเสียที่ใหญ่กว่าตามมา นอกจากนี้การเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้นร่วมทุน และการลงทุนต่างๆ เดือนนี้ยังต้องวิเคราะห์เหตุการณ์ให้รอบคอบ ระวังบริวารคิดคด ทุจริต สร้างความเสียหายได้ สำหรับด้านการเงิน เดือนนี้ควรใช้จ่ายอย่างประหยัด มัธยัสถ์ อีกทั้งไม่ควรหวังเงินลาภลอยจากการพนันเสี่ยงโชค และอย่าหวังรวยทางลัดจากเงินผิดกฎหมาย เพราะอาจได้ไม่คุ้มเสีย ดวงครอบครัว ระวังของมีค่าเสียหาย หรือถูกลักขโมย ระวังมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ทั้งระวังผู้น้อย คนรับใช้ สร้างปัญหาวุ่นวายเดือดร้อน ด้านความรักเดือนนี้ดี จะพบคนรักคอยให้คำปรึกษาช่วยเหลือ ด้านญาติมิตร เพื่อนฝูง ต้องเลือกคบคน รู้หน้าไม่รู้ใจ มีสิทธิ์พบเพื่อนมารบกวนในเรื่องเงิน หรือเข้ามาหลอกลวงเพื่อหวังผลประโยชน์ได้ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีวอกในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 21 วันที่ 25 และวันที่ 29 พฤษภาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 10 และวันที่ 22 พฤษภาคม วันชงหรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 7 วันที่ 19 และวันที่ 31 พฤษภาคม วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 16 และวันที่ 28 พฤษภาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ